ครับกับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านและกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ อากสิมารีวิวงัวแม่ลูกเมียอ่า คมที่เคยลงในช่องไปแล้วครับพี่น้องครับก็เนื่องด้วยสาเหตุมี เอฟ ซี ต่อมาหลายครับว่ารถได้หลายบ่อ่ารถได้อยู่แต่ว่ารถได้บ่หลายครับพี่น้องครับผมก็บ่ได้เว้าขายแพงครับพี่น้องครับ อ่าก็เนื่องก็ต้องขอนำเรียนว่าเป็นงัวส่งฟรีสองร้อยกิโลเมตรแล้วก็บริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องครับ อ่า เดี๋ยวผมเสียอธิบายพ่อสังเขปด้วยครับพี่น้องครับ อ่านี่เป็นแม่ลูกเมียงัวลูกแรกแม่ร้อยสามสิบบวกแน่ ลูกสาวอยู่สองเดือนกว่า นี่ครับแม่เครื่องดำลูกสาวโบด อ่า เอาไปราคาหมองขายเลยครับพี่น้องครับอ่าผู้ใดซื้อได้ก็ซื้อซื้อบ่ได้ก็บอกผ่านแค่นั้นครับ เอาไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับพี่น้องครับผมส่งฮอดบ้านผมก็จงเก็บเงินนะครับพี่น้องครับ อ่าถ้าท่านอยู่ไกลจากสองร้อยกิโลเมตรอยากได้ผมก็จัดส่งให้ได้ครับแต่ว่าต้องมีค่าน้ำมูกน้ำมันด้วยครับแต่มันไกลกันหนาเกียรติอย่างที่ผมนำเรียนนะครับพี่น้องครับ เนี่ยสดส่งองค์เอวพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับท่านใดสนใจก็โทรมานะครับ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับ นี่จัดโปรให้ตึกๆเลยครับพี่น้องครับแค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี่ครับพ่อเลี้ยงนี่ครับพี่น้องครับ ไปลูกไปย่างคุณไป <laughs> ไปไป นี่ครับข้างหลังครับพี่น้องครับ อ่างัวกับว่าแม่นตัวขี้ลายไปไหนเลยครับสมขาเงินอยู่ดอกครับพี่น้องครับ ทุนหน่อยๆไปเลี้ยงก็ พ่อเลี้ยงนะครับพี่น้องครับผู้ใดหยาหลายครับ แค่หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับจัดโปร เอฟ ซี เลยครับงัวไทยพื้นบ้านเขาเนี่ยครับพี่น้องครับ อ่าเขาเอิ้นไทยพื้นบ้านนี่นะครับ ก็สิไงก็ไทยก็โดนขึ้นมาแน่ครับไทยพื้นบ้านครับแถวบ้านผมก็ได้เรียกประมาณนี้ก็แล้วแต่พื้นที่ สีเอิ้นกันว่าพันธุ์สายพันธุ์อหย่างเนาะครับพี่น้องครับ แถวบ้านของผมก็เอิ้นไทยพื้นบ้านประมาณนี้ครับ อ่าส่วนผู้ใหญ่นั่นก็เขาเอิ้นอ่า แม่บามันไทยไงประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ก็ตั้งพื้นที่ก็ตั้งเรียกกันเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับหันมาเมืองโคมนี่นะครับพี่น้องครับ กฎกติกาทางข้อก็เช่นเดิมจะโทษเล่นโทษตัวโทษตรงมันจะโทษความสะใจครับพี่น้องครับ อ่ามักอีหลีก็จงโทษมาบ่มักก็แชร์บอกผ่านครับพี่น้องครับ ย้ำว่าแชร์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทด้วยครับหมองขายเลยครับพี่น้องครับ ฝากเบอร์โทรศัพท์อีกทีหนึ่งศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด แปด สี่พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดเลยนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ